เมืองเล็กๆในป่าใหญ่ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางไอหมอกและอ้อมกอดของขุนเขา ดินแดนที่ปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งฤดูกาล วัฒนธรรมอันเก่าแก่ วิถีชีวิตที่หลากหลายสีสัน สิ่งเหล่านี้สัมผัสได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วจะรู้ว่า เรื่องราวที่นี่ มีเสน่ห์อย่างน่าอัศจรรย์แม่สะเรียง ตั้งอยู่บนดินแดนอันเป็นรอยต่อของสองประเทศ ระหว่างไทยกับพม่า เป็นชุมชนเล็กๆที่สงบเรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติ ขุนเขา สายน้ำ มีเมฆหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำหลายๆสาย ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำสารวิน สายน้ำแห่งชีวิตของชนเผ่าเสน่ห์ของดินแดนแห่งนี้ อยู่ที่ความสวยงามของธรรมชาติ มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ขุนเขาที่สูงตระหง่าสลับซับซ้อน เป็นเสมือนปราการช่วยปกป้องวัฒนธรรมจากแดนไกล ทำให้แม่สะเรียง สามารถดำรงเอกลักษณ์ทั้งด้านศิลปะ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่แตกต่างจากที่อื่นไว้ได้ กลายเป็นเสน่ห์จูงใจให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนตลอดเวลา แม้จะผ่านกาลเวลามากว่า 600 ปี ร่องรอยแห่งอารยธรรมของชนเผ่ากะเหรี่ยงและไทยใหญ่ ชนพื้นเมืองส่วนใหญ่ของแม่สะเรียง ยังคงดำรงปรากฏให้เห็นตามวัดวาอาราม โบราณสถาน ศิลปะ สถาปัตยกรรม ที่ยังคงความงดงามโดดเด่น มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความยึดมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมที่สืบสานกันมาจากบรรพบุรุษ
ลูทุเมียจาน้ำหน้าเรียกต่อเท่าคุณเจ้านาทองนี
ก่อกำเนิดตำนานเรื่องราวของวัฒนธรรมท้องถิ่นอันงดงาม ทุกย่างก้าวในแม่สะเรียง ท่านจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น ที่เต็มไปด้วยอัธยาศัย ไมตรีอันอ่อนหวาน และจะได้ลิ้มลองรสอาหารคาวหวานตำรับพื้นเมืองแม่สะเรียง ที่ปรุงแต่งรูปลักษณ์รสชาติอย่างพิถีพิถัน อย่างขนมเป่งโมง ฮาลาวา สวยทมิน และจะได้สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งความละเอียดอ่อนและเมียดละไม ที่แสดงออกมาในงานหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างผ้าทอกะเหรี่ยง ที่มีลวดลายวิจิตรการตา ประเพณีออกวาหรือออกพรรษา เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชุมชนเล็กๆแห่งนี้สืบทอดกันมากว่า600 ปี จัดขึ้นในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11 เป็นประเพณีที่มีสีสันแห่งมนต์เสน่ห์ที่ผู้มาเยือนจะได้สัมผัส ก่อนถึงวันงาน 2-3 วัน คนเฒ่าคนแก่จะมุ่งหน้าสู่ตลาดสดยามเช้า หรือกาดเช้าแม่สะเรียง เพื่อซื้อหาวัสดุในการตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้าน ทำให้กาดเช้าคึกคักตั้งแต่ตี 2เริ่มตั้งแต่ริมถนนหน้ากาดเช้า จะมีพืชผักที่เก็บมาสดๆจากแดนไกลหมู่บ้านบนดอยสูง
กะหล่ำปีหวังๆเลยค่ะ
เดินต่อเข้าไปอีกเล็กน้อย จะพบสินค้ามากมายหลากหลาย ทั้งผักสวนครัว ปลาแม่น้ำ อาหารการกิน สินค้าที่ได้ขายดิบขายดีในวันนี้ คือวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้าน เตรียมงานประเพณีออกวา
อันนี้โลเท่าไหร่
อุปกรณ์อันตกแต่งบ้านของราชวัตรบ้านเฮาเนี่ยครับ มันก็มีโคมไฟมีตุงมีไม้เกี้ยครับผมและมีดอกไม้ใจโคมไฟประดับประดาไม่ค่ำไม่คืนได้เปิดงามครับ วันนี้ว่าคนโคมไฟได้ขายม้วนครับขายดีครับ ถ้าจะแปลงคนเดียวอันสองอันนี่ก็ใช้เงินนักครับถ้ามาซื้ออันร้อยร้อยซาวนี่ก็ไปตกแต่งบ้านได้เลยครับ อันนี้ก็เก็บได้หลายปีครับถ้าว่าเสร็จประเพณีแล้วเขาก็ห่อไว้ปีหน้าปีไหนก็จะได้เห็นครับผมเอาเลือกเลยครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับของราคาบ่แพงครับของบ้านเฮาครับครับเอาเลือกเลยครับเลือกครับเอาน้องนะคมไฟให้ถุง
แสงแดดยามเช้าสาดส่อง พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ลูกหลานและครอบครัว พร้อมกันออกมาตกแต่งซุ้มประตูหน้าบ้าน ประดับประดาด้วยราชวัตรประทีปโคมไฟ ต้นกล้วย ต้นอ้อย และตุง ขณะที่พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามือสารวนอยู่กับการสานไม้ไผ่ขัดแตะ ก็เล่าถึงเรื่องราวที่ได้ร่วมกันประดับประดาซุ้มหน้าบ้านให้เราได้ฟัง
ที่เจ้าบ้านนะครับเฮาเนี่ยนะฮะก็จะได้มีการเตรียมตัวนะฮะเตรียมหน้าบ้านหน้าเฮียนเนี่ยต่างๆเนี่ยนะประดับประดาธงทิวราชวัตรกล้วยอ้อยอย่างนะด้วยโคมไฟประทีปโคมไฟอย่างต่างๆเนี่ยนะครับอู้ง่ายๆว่าทำมืองามที่สุดอะนะในบ้านไผ่นั้นมันนะครับ เพื่อที่ว่าเป็นการต้อนรับพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้ เสด็จ ลงมา จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ
บ้านเฮานี่นะเวลาเปิ้นตักบาตรกองเนี่ยนะ เปิ้นจะตักเจ้าเจ้ามืดเลยประมาณตี 4อย่างเงี้ยกะเมื่อเช้าน่ะมันมืดถนนหนทางแต่บ้านเฮาเนี่ยมันบ่ค่อยมีไฟพอเฮาประดับประดาด้วยไฟเนี่ยมันก็จะทำให้แสงสว่างเกิดขึ้นมันก็จะเป็นจุดที่เฮารอตักบาตรตัวเจ้าตัว
ก่อนฟ้าสาง เสียงระฆังจากวัดต่างๆดังกึกก้อง ประสานเสียงอื้ออึงของผู้คน ที่ออกมารอตักบาตรที่ซุ้มประตูหน้าบ้านและตามถนนหนทาง ทำให้ถนนทุกสายคราคร่ำไปด้วยผู้คนที่แต่งกายชุดพื้นเมือง ออกมายืนรอพระสงฆ์ที่มาบิณฑบาตอย่างใจจดใจจ่อ บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข ไม่แยกชนชั้น ไม่แยกสี ไม่แยกเชื้อชาติ พวกเขายึดโยงกันไว้ด้วยหัวใจแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนา สำหรับผู้ชอบผจญภัยและชมความงามของธรรมชาติ หาดูได้ไม่ยากในดินแดนแห่งนี้ ที่อุทยานแห่งชาติสารวิน ผืนป่าอันกว้างใหญ่ ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ขุนเขา สายน้ำ ทะเลหมอก ทิวทัศน์ที่สวยงาม เทือกเขาสลับซับซ้อน อุดมไปด้วยสัตว์ป่าและแมกไม้นานาพันธุ์ ลุงดิเรกศรีมาลี ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ที่อาศัยในพื้นป่าแห่งนี้มาแต่เกิด เล่าให้ฟังว่า พื้นป่าสารวิน เป็นพื้นป่ากว้างใหญ่ มีผู้อาศัยอยู่หลากหลายชนเผ่า ต่างก็มีวัฒนธรรมความเชื่อเป็นของตนเอง ก่อเกิดเรื่องราววิถีชีวิต อันงดงามหลากสีสันที่สัมผัสได้จริงในผืนป่าแห่งนี้
มาเยือนป่าสารวิน ก็ไม่ควรพลาดที่จะไปเยี่ยมเยียนหมู่บ้านท่าตะฝั่งนะครับนะฮะแล้วก็แวะเยี่ยมชม โรงพักเก่าโบราณนะครับนะฮะซึ่งมีอายุประมาณ100เกือบ100ปีนะครับนะฮะ เป็นถือว่าเป็นสถานที่ที่ มีความขลังนะครับนะฮะ ถ้าคนในสมัยก่อนก็คือเจ้าที่แรงนะครับนะฮะเป็นแรงนะครับนะเพราะว่าตั้งอยู่บน ทางสามแพร่งนะครับนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ คิดว่าคือยังมี ความ ศักดิ์สิทธิ์หรือความขลังอยู่นะครับนะฮะ
จากผืนป่าด้านตะวันตกสุดแดนสยาม ริมฝั่งแม่น้ำสารวิน มาทางด้านทิศตะวันออกของอำเภอแม่สะเรียง ดินแดนแห่งความสงบร่มเย็น ท่ามกลางธรรมชาติ ขุนเขาและสายน้ำ หนึ่งในนั้นคือ น้ำตกแม่สวรรค์น้อย มีความสูงถึง7ชั้น แต่ละชั้นจะมีความสวยงาม มีเรื่องราวเล่าขาน ผ่านวิถีชีวิตของชนเผ่าที่อาศัยในแถบนี้ บริเวณใกล้เคียง ยังมีทุ่งบัวตอง ว่ากันว่าเป็นแหล่งกำเนิดดอกบัวตองแห่งแรกของประเทศไทย ราวเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ออกดอกบานสะพรั่งปกคลุมสองข้างทาง ท่ามกลางไอหมอกปกคลุมหนาวเย็นตลอดทั้งปี ขับรถผ่านราวกับนครในเทพนิยาย หากใครมีเวลาน้อย สามารถแวะดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอำเภอแม่สะเรียง ได้ที่พิพิธภัณฑ์จอมแจ้ง ซึ่งตั้งอยู่ก่อนจะเข้าสู่ตัวเมืองแม่สะเรียง ภายในอาคาร ได้แสดงประวัติความเป็นมาของแม่สะเรียง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ ยังได้จำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าในท้องถิ่น ตลอดจนเรื่องราวการทำไม้ในอดีต มีครูแก้วหรืออาจารย์บุญยวาท ฟั่นเตย วัย 55 ปี ซึ่งเป็นคนในท้องถิ่น อาสาพาเที่ยวชมและเล่าเรื่องราวความเป็นมาให้ฟัง
สถานที่นี้เป็นสถานที่รวบรวมข้อมูลต่างๆความเป็นมาของอำเภอแม่สะเรียงอำเภอสบเมยและอำเภอแม่ลาน้อย ไว้ในนั้นเพื่อให้คนรุ่นหลังหรือผู้ บุคคลทั่วไปได้มาศึกษาได้มารู้ว่า เมื่อก่อน คำว่าแม่สะเรียงนี่มาอย่างไงคำว่าแม่สะเรียงนี้สมญานามของแม่สะเรียงนี้ถ้าเราพูดอีกอย่างว่าเป็นดินแดนของเมืองที่มี5ชื่อ ชื่อที่1นะครับไมลองยี ยนสลิน เมืองนายเมืองยวมใต้และแม่สะเรียงมีรวมกันทั้งหมด 5 ชื่อนะครับเป็นดินแดนแห่ง
ก่อนเดินทางกลับ แวะกราบนมัสการพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอแม่สะเรียง
5ชื่อ
ที่ตั้งอยู่บนดอยสูงสี่มุมเมือง ประกอบไปด้วยพระธาตุจอมแจ้ง จอมมอน จอมจิตติ และจอมทอง คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่า พระธาตุทั้งสี่ ในยามค่ำคืน บางวันจะเห็นดวงไฟขนาดใหญ่ ลอยไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เราอยากให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองสักครั้ง แล้วคุณจะหลงไหลในความมีเสน่ห์และสีสันกับเรื่องราวที่ซ่อนเร้นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เมืองที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะเดินทางมาชมความงดงามของธรรมชาติ ขุนเขาและป่ากว้าง เมืองที่ต้องเดินทางผ่านเมฆหมอกแห่งฤดูกาลและกลิ่นอายวัฒนธรรม จนได้รับการขนานนามว่า เทียนเหงพร่างตา ผ้าทอกะเหรี่ยง สนอเสียงสารวิน งามถิ่นธรรมชาติ พระธาตุสีจอม กล้วยไม้หอมเอื้องแสะ